เพื่อนๆเคยไปญี่ปุ่นกันไหมครับ เชื่อไหมว่าผมยังไม่เคยไปญี่ปุ่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว อันนี้เรื่องจริงนะ แต่ว่าตั้งแต่เล็กจนโต ผมอยู่กับอะไรที่มีความเป็นญี่ปุ่นแอบแฝงมาตลอด ทั้งการ์ตูน มังงะ อนิเมะ หรือแม้กระทั่ง อืม รู้กันก็แล้วกันเนอะ ใกล้ๆตัวเราที่สุดก็คงเป็นอาหารการกินเนี่ยแหละ อาหารญี่ปุ่นเป็นอะไรที่เป็นเมนูโปรดที่ผมชอบมากที่สุด แต่ที่อยากจะทำที่สุดกว่านั้นก็คือ อยากไปนอนเรียวกัง แช่ออนเซ็น แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชมดอกซากุระนี่แหละ แต่เชื่อไหม ที่ว่ามันเนี่ย มีในไทยนะ ถ้ายังไม่ได้ไปญี่ปุ่นจริงๆอ่ะ ก็พอจะแก้ขัดกันไปก่อนได้ ตามเรามาในคลิปนี้กันก่อนได้เลยครับหลายครั้งหลายหน ในช่วงหลังๆที่ผมออกเดินทาง เพื่อนๆคงจะคุ้นกับการที่เห็นผมออกสาย ออกบ่าย เป็นประจำ ทริปนี้เป็นทริปที่ผมตั้งใจจะออกแต่เช้ามืด และตั้งใจที่จะวิ่งไปให้ถึงปลายทางแบบม้วนเดียวจบ ในเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ ที่แม้จะวิ่งเป็นประจำ แต่รายละเอียดทุกครั้งก็มักจะแตกต่างกันออกไปผมพักครั้งแรกแถวรอยต่อระหว่างอยุธยากับอ่างทอง ในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เพื่อปรับอารมณ์และสายตาให้พร้อมจะไปต่อ นานๆทีจะออกเช้ามืดแบบนี้ ก็เล่นเอานอนแทบไม่หลับไปเหมือนกัน มันเป็นความรู้สึกคล้ายๆตอนหัดออกทริปใหม่ๆ ที่อยากจะตื่นเช้าแล้วทำเวลาไปให้ถึงปลายทางไกลๆ คล้ายเป็นช่วงเวลาที่แสวงหาโทรฟี่ให้กับตัวเองซึ่งพอเวลาผ่านไป โทรฟี่ของผมคือการออกไปและกลับมาอย่างปลอดภัย มากกว่าที่จะมุ่งเน้นทำเวลาและระยะทางไปซะแล้ว บ่ายวันนั้นเมื่อผมมาถึงจังหวัดตาก ผมเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไป โดยเลือกที่จะวิ่งเลาะริมน้ำปิง ไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์สี่เก้า แล้วเลี้ยวตัดไป หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด เพื่อผ่านอำเภอบ้านตากและไปแวะพักชมวิวที่เขื่อนภูมิพล ทำให้ได้รู้ว่าถ้าตั้งใจจะมาเที่ยวชมตัวเขื่อนให้เลือกวิ่งเส้นทางนี้ จะใกล้กว่าที่จะไปทางถนนสายเอเชีย แล้วเข้ามาทางสามแยกปากทางเข้าเขื่อน เส้นทางที่เลาะลัดภายในบริเวณเขื่อนก็ต้องเรียกได้ว่าขี่กันสนุกหายง่วง เพราะมีทั้งเนินลาดขึ้นลง ข้ามสะพาน และโค้งพอให้แก้เบื่อได้พอประมาณ ที่จุดชมวิวของเขื่อนภูมิพล ผมแวะพักอยู่พักใหญ่ ทั้งแวะฟีดความเคลื่อนไหวต่างๆในโซเชียล ทั้งแวะมองผืนน้ำไกลสุดตา เป็นอีกที่ที่แวะเข้ามาได้แบบไม่มีเบื่อ ทั้งวิวภูเขาและน้ำที่กว้างใหญ่ ช่วยให้ผ่อนคลายจากการเดินทางได้ดี คุ้มค่ากับความตั้งใจที่จะแวะเข้ามาในครั้งนี้ แวะชมวิวกันเพลิน กว่าจะออกจากเขื่อนภูมิพลก็เกือบจะห้าโมงเย็น กลับออกมาที่ถนนสายเอเชีย ผ่านอำเภอเถิน ผ่านจังหวัดลำปาง ขี่ข้ามขุนตาล จังหวัดลำพูน และในที่สุด เวลาเกือบประมาณสองทุ่ม ผมก็มาถึงตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก็ต้องแวะขึ้นมาเที่ยวบรรยากาศลานหน้าประตูท่าแพกันสักหน่อย ถึงจะมืดค่ำที่นี่ก็ยังคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ และส่วนมากก็จะเป็นผมดำ นับนับดูแล้วก็ยังถือว่าไม่หนาตาเท่าช่วงก่อนวิกฤตโควิด เห็นแล้วก็ใจหายนะ อยากให้กลับมาเที่ยวเชียงใหม่กันเยอะๆกว่านี้ เพราะหนึ่งในสีสันของเมืองนี้ก็คือนักท่องเที่ยวนี่แหละ ผ่านวันแรกที่เหมือนเชียงใหม่อยู่แค่ปากซอย วันที่สองผมก็เข้าสู่โหมดการเดินทางของการตามหาเป้าหมายของทริปนี้กันต่อ ระหว่างเส้นทางจากเชียงใหม่ ผ่านอำเภอสันป่าตอง ผ่านแม่วาง ผมมุ่งขึ้นไปยังวัดหลวงขุนวิน สถานที่อันซีนอีกแห่งของจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีของที่นี่จึงเป็นสถานที่เก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่มาอย่างยาวนาน แม้จะเคยถูกทิ้งร้างอยู่บนยอดดอยที่สูงกว่าพันเมตรกลางพงไพรมาหลายร้อยปี หลังจากการบูรณะ ที่นี่ก็ได้กลายเป็นวัดที่มีความงดงามด้วยสถาปัตยกรรมของโบสถ์ไม้แกะสลักทั้งสองหลัง โดยเฉพาะหลังที่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปไม้ปางปรินิพพานนั้น มีองค์ประกอบทางศิลปะที่วิจิตรตระการตา คุ้มค่าแก่ความยากลำบากในการเดินทางขึ้นมาบนเส้นทางทุรกันดารและสูงชัน และห่างไกลจากชุมชน จึงเป็นสถานที่ที่สงบสุข ลงตัวแก่การเจริญภาวนาอย่างแท้จริง ต่อจากวัดหลวงขุนวิน ผมก็พบว่าปลายทางของทริปนี้ที่ขุนวางนั้น ดอกพญาเสือโคร่งยังไม่ผลิดอกมากเท่าที่คิด ต้องปรับแผนกันใหม่ ไม่งั้นเสียเที่ยวแย่เลย หลังจากปรับแผนกลับมาที่เชียงใหม่ ผมแวะไปหาเพื่อนช่างภาพที่คุยกันทางโซเชียลมานาน ก็เลยได้โอกาสแจมกันสักหน่อย ว่าแล้วก็ได้ไอเดียอะไรใหม่ๆอยู่นะ ถ่ายเล่นกันเสร็จก็เย็นมากแล้ว ได้เวลาไปหาที่พักกันแล้วล่ะ การได้มาพักที่เรียวกังแห่งนี้ ไฮคินเรียวกัง ที่ตั้งอยู่ในทำเลใจกลางเมือง แถมยังมีราคาที่ไม่แพงเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ผมจอดรถเช็คอิน แล้วยกของขึ้นไปบนห้องพักสไตล์มินิมอลที่อยู่ชั้นสอง มาครับ เราจะพาไปดูห้องพักที่นี่กันวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาแนะนำที่พักสไตล์เรียวกัง กลางตัวเมืองเชียงใหม่ ชื่อของที่นี่คือไฮคินเรียวกัง ผมจองห้องพรีเมียร์ที่เป็นราคาที่ถูกที่สุด ในราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อย บาท วันนี้ผมจองได้ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท และเป็นราคาที่รวมอาหารเช้าไว้ด้วยแล้ว ราคานี้ต้องบอกว่าดีมากๆสำหรับห้องพักสไตล์นี้ที่อยู่บนถนนวัวลายใกล้ๆคูเมือง ซึ่งถนนวัวลายก็จะมีถนนคนเดินในคืนวันเสาร์ด้วยครับสามารถไปเดินเล่นไปชิมไปช็อปกันได้ตามอัธยาศัย เป็นไงครับ ที่พักแบบนี้คิดว่าน่าสนใจไหมครับ สำหรับผมก็ต้องบอกว่าที่นี่ลงตัวมากๆเลยครับ ตัวห้องเปิดเข้ามาก็จะมีช่องเสียบกุญแจอยู่ขวามือเพื่อให้เสียบคีย์การ์ด แล้วไฟในห้องก็จะติด มีโต๊ะและเก้าอี้สำหรับให้นั่งทำงานได้ รวมถึงวางของได้นิดหน่อย ห้องจะมีขนาด สิบสาม ตารางเมตร จะบอกว่าแคบก็ใช่แต่ในราคานี้และเป็นเรียวกังด้วย ก็ต้องมาดูว่ามันคุ้มยังไง มีเครื่องปรับอากาศอยู่หัวเตียง มีกระจก มีตู้เย็นด้วยครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำค่อนข้างจะสะอาด มีอ่างล้างหน้า ชักโครก ชั้นวางผ้าและราวแขวนผ้า และมีชุดยูคาตะแขวนไว้ให้ด้วยสองชุด เอาไว้ให้ไปแช่ออนเซ็นข้างล่างครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเขามีอ่างอาบน้ำไม้แท้ๆสไตล์ญี่ปุ่น ไว้ให้อาบน้ำและเปิดน้ำอุ่นแช่ได้ด้วย สายที่ชอบแช่น้ำอุ่นเห็นแล้วยิ้มเลยครับ เป็นยังไงครับ ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ถึงจะแคบแต่ก็มีฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจ แถมทำเลของเขายังค่อนข้างจะดีมาก เดี๋ยวเราพาไปดูห้องอาบน้ำสไตล์ออนเซ็น ซึ่งจะเป็นห้องอาบน้ำแบบรวม แต่ว่าแยกชายหญิงนะ ซึ่งจะอยู่ชั้นล่าง แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ชั้นสอง ห้อง สองศูนย์หนึ่ง ราคานี้นะครับ อย่าลืมว่าเป็นวันธรรมดานะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท รวมอาหารเช้าแล้วด้วยนะ ก่อนจะลงน้ำก็มีที่ให้อาบน้ำล้างตัวกันก่อน มีทั้งอ่างน้ำอุ่นแบบจากุซี่ และอ่างน้ำเย็นที่แช่เกลือหิมาลายัน สะอาดแล้วก็ลงไปแช่น้ำร้อนได้เลย ส่วนตัวผมว่าอุณหภูมิร้อนกำลังดี ไม่ได้แช่ยากมาก สักพักก็มาลงอ่างน้ำเย็นที่สามารถเติมเกลือหิมาลายันได้ สบายตัวแล้วก็มาพักผ่อนได้ที่ล็อบบี้ส่วนกลางสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ ให้ความรู้สึกสงบนิ่งได้ดีมากๆเลย เช้านี้ขึ้นชื่อว่าเรียวกังก็ต้องมีที่พักพร้อมอาหารในตัว และในแพ็กเกจที่พักก็มาพร้อมกับเซตเบนโตะ ซึ่งก็เสิร์ฟมาเป็นชุดปลาซาบะย่าง ราดซอสเทริยากิ ของโปรดของผมเลย ก่อนจะออกเดินทางไปยังเป้าหมายต่อไป ขอแวะจิบกาแฟให้ตื่นตัวกันสักหน่อย ผมเลือกร้านกาแฟสุดชิค อย่างคูเมืองคอฟฟี่ ที่มีที่ตั้งทำเลที่หาง่ายสุดๆ ถ้าหาประตูท่าแพได้ ก็เจอที่นี่ได้ไม่ยาก บรรยากาศของร้านก็คูลสมชื่อ แถมกาแฟยังรสชาติดี เป็นอีกร้านที่แนะนำให้เป็นจุดเริ่มต้นดีๆของวันเลยครับ กายหยาบตื่นแล้ว ก็ได้เวลาให้จิตใจนำพา ผมออกจากเชียงใหม่ด้วยทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด ผ่านอำเภอแม่ริม แม่แตง ผ่านถนนสองเลนสวนกัน ช่วงทางโค้งที่เลียบแม่น้ำปิง ที่มีวิวข้างทางสวยงาม จนกระทั่งเห็นความยิ่งใหญ่ของดอยหลวงเชียงดาวอยู่เบื้องหน้า จากอำเภอเชียงดาว ผมผ่านทางคดเคี้ยวที่เลี้ยวเลาะไปตามตีนเขาอีกหลายสิบกิโลเมตร จนไปออกอำเภอชัยปราการ มาจนถึงปากทางขึ้นดอยอ่างขางในช่วงเวลาบ่าย ว่าแล้วก็ตัดขึ้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองสี่เก้าที่ขึ้นชื่อว่ามีความลาดชันเป็นระดับต้นๆ แต่จากวิวสูงก็นับว่าสวยเป็นระดับต้นๆเช่นกัน ผมไต่ความชันขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงสามแยกจุดตรวจดอยอ่างขาง เลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปสำรวจ location ที่นัดเพื่อนโอ เจ้าสำนักป้ายยาเอาไว้ ว่าจะไปถ่ายดอกซากุระกันในวันพรุ่งนี้เช้า แล้วก็ได้มาชมความสวยงามของดอกซากุระที่เป็นพันธุ์นำเข้าจากญี่ปุ่น มาเพาะพันธุ์ไว้ในแปลงวิจัยของสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ซึ่งในวันที่ไปก็ถือได้ว่าแตกกลีบบานแล้วเกินกว่าครึ่ง มากพอที่จะบอกได้ว่าผมได้สำเร็จเป้าหมายหลักของทริปนี้ไปอีกอย่างหนึ่งแล้ว เมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากได้ร่วมวงหมูจุ่มกับมิตรสหายที่พบกันโดยบังเอิญ ผมเข้านอนในเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ม่อนสนด้วยอากาศที่ค่อนข้างหนาว หนาวจนได้เลขตัวเดียวในตอนเช้า นับเป็นโชคที่ผมตัดสินใจเช่าผ้าห่มมาเพิ่มอีกผืนหนึ่ง ไม่อย่างนั้นเมื่อคืนคงได้หลับหลับตื่นตื่น เช้านี้ที่ม่อนสนค่อนข้างจะคึกคักพอสมควร เต็นท์ถูกเช่าจนเกือบเต็ม แต่ก็ไม่แออัด เสียงจอแจยามตื่นก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศของฤดูท่องเที่ยว ที่หล่อเลี้ยงหลายชีวิตตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ และพระอาทิตย์ก็ขึ้นมาตามที่หลายคนตื่นมารอคอย ตามวัฏฏะที่วนเวียนมาช้านาน บรรยากาศยามเช้าของแปลงซากุระสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขาง เป็นเช้าที่เย็นสดชื่นและสวยสมใจ จริงๆแล้ว ผมกับการถ่ายดอกไม้ ถือว่าห่างไกลกันมาก ก็คือไม่ใช่ทางที่ถนัดแต่อย่างใด แต่มารอบนี้กับที่นี่ ก็ทำให้ผมได้เปลี่ยนบรรยากาศ และได้เรียนรู้กับการถ่ายอะไรใหม่ๆ ที่สำคัญยังได้พบเจอกับมิตรสหายหลายคน และมีโอกาสได้พูดคุยกันพอสมควร และโดยเฉพาะการได้ลองถ่ายภาพรถกับวิวในมุมมองอื่นๆ ที่มีบุคคลอื่นเพิ่มเข้ามาในภาพ ช่วยลดความจำเจของทริปนี้ลงไปได้มากจริงๆ แถมยังได้ความรู้ว่าแทบทั้งหมดที่เห็นในสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขาง คือต้นซากุระที่นำพันธุ์เข้ามาทดลองปลูก ทั้งพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่น และพันธุ์จากประเทศไต้หวัน ที่จะมีสีสันแตกต่างกันอย่างชัดเจน สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ และอยากจะมาเที่ยวดอยอ่างขางบ้าง ก็ต้องบอกว่ารีบมาเลยครับ เพราะดอกจะบานถึงแค่ช่วงปลายเดือนมกรานี้ แล้วก็จะเริ่มร่วงโรย สำหรับทริปนี้ Moto Moment ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ